สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ครับวันนี้น้องขอมาอัปเดตนะครับพระคุณพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จสามพุทธาคมนะอีพีนี้ผมผมอัดไว้นะครับก็ตอนนี้ถ้าเป็นตอนนี้ผมกำลังเดินทางมารับพระนะฮะมาพุทธาพิเศษนะครับนะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันนี้ก็พร้อมจะส่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะอ่าคลิปนี้พร้อมจะส่งเหมือนเดิมครับนะอ่ามีั้งน้องทีมงานเตรียมจะส่งให้นะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนน้องกันด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีอีพีนี้นะครับมาคัดมาแบ่งปันให้ พี่นาคาย่อมเยาไหลกับ like. ระดับกลางๆครับระดับกลางๆแล้วก็สวยๆนะคัดสวยๆมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวมาลองรับชมดูพี่ๆนะครับก็จะเป็นถือว่าเป็นอีพีพิเศษนะฮะอีหนึ่งอีพีแล้วกันนะับสำหรับนี้รุ่นสามพุทธาคมนะครับเราก็รุ่นนี้นะฮะได้รับความเมตตาจากหลวงปู่มหาิลาพระอาจารย์สุริยันและพระอาจารย์ต้อมท่าตะแบงครับเนี่ยฮะได้ไปตาเขียนยามสามยันเนี่ยนะฮะนี่ฮะก็มีปู่ศิลาพระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์สุริยันนะครับสามยันนะครับกับรุ่นนี้นะครับสามพุทธาคมนะครับนะสร้างบทมหาอุดครับ เดี๋ยวเรามาครับรายการแรกกันเลยครับนะรายการที่1นะครับรายการที่1ขงอมาเป็นองค์นี้พี่ชายรายการนี้สวยๆเลยครับนะนี่ด้านหลังครับเขียนนําเลิกพิเศษ2 3ครับเลขคนะเบอร์สอนะครับของน้องนะครับของน้องจะอ่าเป็นรายการนําเลิกทุกองนะครับย้าอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นรายการนําเลิกทุกองค์นะครับรายการนี้นะฮะโอ้โฮะสวยๆนะครับรายการนี้ รายการนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อผงมวลสารนะฮะคัมพีไบลานนะครับหมุดหน้าชั้นมานะครับหมุดณนชั้นมานะครับนะนี่นี่ฮะสวยๆครับพี่ชายนะรายการนี้นะครับนะก็นะครับมีทั้งปิดทองตัวหน้าอกแล้วก็กําไรนะฮะจกุดอีกสามดอกนะครับสวยจริงครับพี่รุ่นนี้นะรายการนี้นี่ฮะรายการนี้ครับแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่2ครับนะรายการนี้เป็นเนื้อพญาปราพะรีนะครับเป็นนักกากทองแดงเต็มแผ่นนะครับฝั่งตะกุด6ดอกนี่ฮะัฝั่งตะกุดเงิน6ดอกนะพี่นะนี่ฮะสวยๆนะครับสวยๆเลยครับนะนี่เลขคุณตัวเบอร์มาเลขสองสามนะครับกับรายการอ่ากับรายการที่สามนะครับรายการที่สามก็จะเป็นองค์นี้นี่ฮะรายการที่สามก็จะเป็นเนื้อนี้อาจจะผลตัดก่อนนี่ฮะนี่ฮะรายการที่สามก็จะเป็นเนื้อนี้นะครับ นี่ครับมีสองเนื้อครับเดียรเลขยคุณจำเบอร์ันนี้สองสามกับสี่สี่ครับรายการที่สองกับสามนะครับนะครับก็แบ่งปันนะครับนะองค์อาโปติองค์นี้ก็อยู่ที่ห้าหกร้อยนะครับนี่ฮะอ่าวันนี้ก็จะขอแบ่งปันที่พี่นะครับที่สี่ร้อยห้าสิบาทนะครับเพราะได้มาขององที่ขอสี่ร้อยห้าสิบาทนะครับยกคู่องค์นี้ไปแปดร้อยไปจ่ายสองเนื้อนะครับสะสมเป็นคอลเลคชันไปเลยนะครับต่อมาครับรายการที่สี่ รายการที่สี่ก็เป็นเนื้อผงน้ำมันยอดนิยมนะครับนะก็นะฮะรายการนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งองค์พี่นะก็จะเป็นเนื้อที่อ่าดูเนื้อดูผิวที่คมที่สุดแล้วนะครับเลขคนะเบอร์เลขที่สองววรครับดูอ่ะพี่ดูเส้นนะครับความคมนี่ฮะรายการนี้แบ,บ่งปันาเบาวิชานะครับนะอ่อรายการนี้ก็อยู่ที่องค์สองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับรายการที่สี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้าครับนี่รายการที่ห้าสวยๆเลยครับนะเลขโคดำเบอร์หมายเลขสามหกหรือเปล่าพี่นะฮะรายการหนึ่งโดนเนื้อทับอยู่นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อขาวสมเด็จนะครับมวลสารจากท่าสะแบงนะครับอกฝังเลขกหลายสุวรรณราชานะครับกําไรทองคู่รวยผงว่านสาวหลงครับนะรายการนี้รายการที่ห้านะครับขอแบ่งปันให้พี่พิเศษแล้วกันนะครับองค์นี้ขอที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทแล้วกันนะครับพิเศษให้พี่ๆเนาะนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่ไปพี่นะรายการที่สี่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อผงนะครับมนสารคำพี่นะมุดนะหน้าปิดทองขลับตัดจีวอนสายสินจะกุดทองสี่ดอกครับนี่ฮะรายการนี้ก็สวยเะพี่นะรายการที่หกนะครับรายการนี้แบ่งปันนะพี่นะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะมีมาสององค์เลยนะครับ นี่ฮะรายการที่หกกับเจ็ดนะครับลองเลือกเอาพี่ชายชอบเลขไหนนะครับเลขคู่ตัวเบอร์สี่เก้ากับเลขคู่ตัวเบอร์หมายเลขสี่สิบหกหรือเปล่าหรือสี่สองนะนี่เป็นรุ่นเอาเองพี่นะนะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทครับยกคู่ไปพี่สี่ร้อยห้าสิบนะครับรายการที่หกกับเจ็ดครับต่อมารายการที่แปดครับพี่ชายรายการที่แปดโอ้โหรายการนี้จัดเต็มจริงๆครับพี่นะเลขคู่ตัวเบอร์หมายเลขสามนะครับเลขคู่ตัวเบอร์หมายเลขสามนะใช่ไหมพี่นะ 37นะครับรายการนี้เป็นเนื้อมนจินดามณีครับมงคลร้อยแปดนะครับอกทองกําไรควงคู่นะครับหมุดนะจิวสวอร์ไซสินกุฎทอง3ดอกป้ายรวยทองแดงฮะนี่ฮะรายการนี้เนื้อจินดามณีนะครับขอที่300บาทนะครับอย่าลืมนะพี่นะว่ารุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่250กว่าบาทนะครับนี่ฮะที่โอ่งไหนเปิด200เปิด220รถือขาดทุนนะพี่นะ นะแลรามีค่าส่งอีก60-70บเจ็ดสิบนะฮะน้องเหลือองค์แล้วยกว่บาทนะครับแต่น้องเอากรถั่วให้กับรายการเนื้อเป็นบนนะครับนะนะน้องมาเอาถั่วให้ก็คือนะก็พอได้กําไรบ้างนะฮะแต่ได้ไม่เยอะนะครับนะรายการยี้เนื้อจีนยามดีนะครับขอที่300บาทนะครับขอที่300ร้อบาทบิณนะจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับขอที่300บาทครับต่อมาครับรายการนี้นะอันนี้เลขโค้ดอัเบอร์หมายเลข41ครับรายการนี้นะครับรวยนะ มดสระนี่ฮะแน่นๆนนะครับรายการนี้เอาไป200 20ยี่สิบบาทนะเอาไปสองร้อยยี่สิบาทครับพี่ชายรายการที่นะเก้านะครับต่อมารายการที่สิบครับโอ้โหรายการที่สิบเนื้อที่โปรดปานฮะรายการนี้ผมชอบเลยเลขคุณตัวเบอร์เลขสองสองเจ็ดนะครับรายการนี้เนื้อขาวสมเด็จนะครับมวลสาร่าตะแบงนะฮะทาน้ําทองหมุดนะตะกุดทองหนึ่งดอกครับ นี่ฮะโอ้โหสวยจริงนะครับนะรายการนี้ได้คนณตเบอร์หมายเลขสองเจ็ดนะครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบาทสองร้อยห้าสิบาทครับพี่ชายรายการที่สิบฮะต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะรายการที่สิบเอ็ดเลขโพสต์ตัวเบอร์หมายเลขสิบฮะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อมวลจินดามณีเหมือนกันพี่ชายนะครับเนื <meanwhile> ้อมวลจินดามณีแต่รายการนี้ไม่มีกำไรข้อมือไม่มีอกนะนี่ฮะรายการนี้เอาไป250บาทนะครับ250บาทครับพี่ชายรายการที่11นะครับส่วนรายการที่ส2ก็เนื้อจินดามณีครับรายการนี้มีอกนะครับขอ250บาทเหมือนกันครับแต่ไม่มีข้อมือเนี่ยฮะรายการนี้เอาไปพี่250บาทนะเอาไปพี่ชายรายการนี้รายการที่11 12ยกคู่ไปพี่ขอแค่400ร้อยไครับแน่ต่อมาครับพี่ชายรายการที่13 รายการที่1ิบสามนี่ฮะรายการที่สิบสามกับสิบสี่นะครับเป็นอีกหนึ่งรายการพี่นะพลอยหลุดไปหน่อยนะพี่ดูนะรายการนี้นะตะกุดเนี่ยฮะทองทิพนะทองแดงเงินเพียบเลยนะครับนะคือรายการหนึ่งรายการพิเศษแล้วก็าการายการที่รายการที่1ิบสี่พี่ตะกุดเงินนะล้อมหกดอกแต่พอยหลุดไปหน่อยนะเนี่ยจากองค์หกห้าหกร้อยนะครับจากองค์ละห้าร้อยนะขอคนที่รับได้พี่คูณนี้ผมขอสี่ร้อยเนี่ยฮะ คู่นี้ program program. Me, 33, เอาไปเลยพี่400นะครับแค่พอยหลุดไปนะครับนะแต่แต่โปกตินะองค์ละ600นะครับนาไปพี่เอาไปทิพย์สามเนี่ยขอคู่ละ400แล้วกันขอยกคู่นะขอยกคู่แล้วกันนะพี่นะต่อมาครับพี่ชายนะรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่15รายการที่15ครับมาเป็นเนื้อนี้พี่ชายนะรายการที่15รายการนี้เลขโค้ดจะเบอร์มัเลขสีิบเจครับรายการนี้เป็นเนื้อท้ามวลสารนะครับเนื้อท้ามวลสารกุศนะนี่ รายการนี้เอาไป220บาทนะครับรายการที่15ต่อมารายการที่6 6ก็เนื้อทางมวลสารครับเลขค้นจเบิร์เลข29ฮนะตะกุด3นี่ฮนะป้ายรวยฮะแล้วก็อกนะครับแล้วก็ฝังหมุดนะครับนะรายการนี้ก็220บบาทเช่นเดียวกับพี่ชายรายการที่16ฮนะ ต่อมารายการที่เจนะครับโอ้โหองค์นี้สวยนะเหมือนเนื้อก็โคกเลยเลขโคดตั้เบอร์องค์นี้หมายเลขสี่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อรวมพฤษภาคมฮะมงคลร้อยแปดอกทองกับลายทองคู่ครับนี่ฮะรายการที่หนึ่งรายการจัดเต็มครับรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดนะฮะนี่ฮะต่อมารายการที่สิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดาวนีครับเลขโคดตั้เบอร์หมายเลขสองเจ็ดครับมีอกนะฮะ รายการนี้เอาไปจ่ายนะ250บาทนะครับ250บาทครับพี่ชายรายการที่18บแฮะต่อมารายการที่19เก้าเลขค้นเบอร์หมายเลข20นะรายการนี้เนื้อขาวสมเด็จมวลสารธาตุแบงฮนะ <c oughs> อกทองอะไรทองคู่ฮนะรายการนี้นะครับเอาไป280บาทนะครับ280บาทครับพี่ชายรายการที่19 ต่อมารายการที่20ครับรายการที่ตะกุดทอง2ดอกนะครับฝังพลปะเพชรหน้าสังติฮะเลขคุณตัเบอร์15รายการนี้เอาไป220บาทนะครับ220บาทครับพี่ชายรายการที่20ครับต่อมาครับรายการที่21ครับนี่โอ้โหมาเป็นรายการพรีเมียมกันบ้างพี่เลขคุณตัวเบอร์มาเลข43รายการนี้นะครับเป็นเนื้อนินนะฮะนินนินทราดนะครับสะกดทับองแดงนะครับฝังตะกุดเงินนะครับ6ดอกเลยพี่นะโอ้โห นะแล้วก็ฝั่งที่วอนสามเกติครับเนี่ยฮะโอ้โหนะสุดเลยพี่นะครับนะรายการนี้เอาไปพี่พิเศษให้นะครับขอ450บาทนะครับ,นะร,บรายการยีิบนะครับรายการยี่สิบสองก็บ้าพี่นะ้ำมาเป็นทองแดง6นะทองแดงรอบนะครับเลขคุณตัเบอร์43นะมาเป็นทองแดงรอบนะเอาไปพี่ชายองค์นี้350นะครับทองแดงรอบนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการอีกหนึ่งอุย้ยเหมือนกันเลยนี่นี่สามรายการเลยนี่เลือกเลยนะครับ อ่ารายการที่2 3เลขค้ดตําเบอร์หมายเลข3าสองรายการที่24เลขค้ดตเบอร์หมายเลข20ศรายการที่25เลขค้ดตําเบอร์หมายเลขสี่ะาครับนี่นะครับเลือกเลยพี่ชายนะครับนะองค์ละ3 0 0้บาทองค์ละ3 0 0้บาทนี่ฮะเลือกเลยพี่ชายนะครับรายการนี้รายการย3 2สา5ครับเลือกเลยพี่ชายนะครับนะองละ3 0 0้บาทนะครับยกหมดียวให้าราคาพิเศษพี่ทักมาได้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการทุายครับนะ รายการที่26รายการที่กุดเงินหดอกนะครับเลขคุณจำเบลเลขสามสิบสองรายการที่450บาทนะครับ450บาทครับพี่ชายนะครับนะ450บาทจะมีอยู่สองค์นะครับก็จะเป็นองค์ที่21กับองค์สุดท้ายนะครับลองเลือกดูได้นะครับนะองค์ละ450บาทถ้าใครยกคู่ผมขอ700นะครับนี่ฮะครัในอีพีนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายในอีพีเช้านี้นะครับก็ลองเลือกชมดูนะครับนะ หากชอบถูดใจรายกันไหนนะครับสามารถที่ตต่อได้ที่อดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้นะครับกราบขอบพระคุณนะพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ